สวัสดีครับทุกคนครับพบกับเกม Zelda ภาคที่ 2 กันฮะ แล้วก็คลิปนี้เราจะไปเอาชุดนะครับ ชุดที่ว่าก็คือจะเป็นชุดของพวกลูเกอร์นะฮะ ที่มันแต่งตัวแดงๆคล้ายๆพวกนินจาอะไรเงี้ยนะฮะ โอเค อันนี้นะครับก็เรามาอยู่ที่กระต๊อกของราชาเมื่อภาคที่แล้วนะฮะ ปัจจุบันในภาคนี้เนี่ยโดนไอ้พวกนี้มันยึดบ้านไปละ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกับมันหน่อย เข้าไปคุยกับมันดีๆเอ้ยใครอะ ลิงอะเฮ้ยมันกลับมาแล้วไอ้ลิง <laughs> โอเคเรียกเพื่อนนะฮะ โอเคเราต้องจัดการพวกมันนะฮะ ขอเปลี่ยนชุดก่อน ยังใส่ชุดกันหนาวอยู่เลย โอเค หายตัวได้ มันมีท่ามันของมันนะพวกนี้ มันจะเข้าไปอยู่ในเหลือบทำไมเนี่ย <laughs> โอเคจัดการหมดแล้ว ได้เงินได้กล้วยนะฮะ โอเคไหนๆก็มาแล้วก็มาฟาร์มไอเทมอีกด้วย โอเค เดี๋ยว วิธีมาก็เมื่อกี้ที่ผมกระโดดมาเพราะว่า ด้านนอกมันเป็น พวก หนามต้นไม้อะไรเงี้ยนะฮะค่ายบางระจันนะคือถ้าเดินเข้ามาก็โดนทิ่มแทงอะไรเงี้ย ก็ให้ กระโดดลงมาก็แล้วกันหรือไม่ก็หาที่สูงกระโดดอะไรเงี้ยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านกัน นี่ฮะพอจัดการมันเสร็จแล้ว โม่ใครเตะเฮ้ยไอ้นี่ใครอะ ซุมิมาเซซุมิมาเซ อ๋อเหมือนช่าง เย็บนะฮะ ฮะอีก อ๋อเอ๊ะนายไม่ใช่พวกมันนี่ทั้งนั้นผมกลับได้แล้วนะ โอเคดีใจฮะ ก็แสดงว่าโดนบังคับให้ทำชุดนะฮะ ริยูเหตุผลเหรอซนน่ะชิราเน่ไม่รู้หรอกเรื่องนั้นน่ะ ซาโกโนะ โดเซโอเลจิ อ๋อนี่ได้ละโอเค ได้ชุดมาแล้วหนึ่งอันนะฮะ โอเคมันก็ไปละ ตรงนี้มันบอกใบ้เราใช่ไหม ใช่มันบอกใบ้เรานะเนี่ยว่าฐานทัพกองบัญชาการของพวกมันตอนนี้อยู่ที่ไหนบ้างประมาณนั้นนะถ้าสังเกตถ้าตรงกลางก็น่าจะเป็นปราสาทไฮรูสใช่ไหม คิดว่าน่าจะใช่นะฮะโอเคฮะก็เดี๋ยวเราจะไปสำรวจที่อื่นๆกันต่อยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย